ตอนนี้เราจะมาเลือกที่กางเต็นท์กันนะครับ เลือกเอาเลยครับอยากกางตรงไหนเลือกเอาเลยนะ มาดิมาดิมาพาไปดูกัน ตรงนั้นก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ เอาตรงไหนดีเพื่อนเพื่อนเอาตรงไหนดีตรงไหนดีวะ
ตรงนี้ก็ได้
ชอบตรงไหน ตรงนี้นะตรงนี้โอเคโอเคอ่าตอนนี้เราก็มา
จัดไป
จุดกางเต็นท์ที่เรา ตั้งใจจะมานะครับจุดกางเต็นท์เนินนางพญานะครับทุกคน ตรงนี้ผมบอกเลยว่าถ้ามากางเต็นท์ตรงนี้เราจะได้เที่ยวสองจุดเลยนะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นู้นนะครับยอดเขานั่นก็จะเป็นจุดชมวิวเนินนางพญานะครับแล้วก็จะมีข้างหลังเป็นเจดีย์กลางน้ำนะครับแต่อันดับแรกครับนี่ครับ เพื่อนซีนะครับช่วยกัน ประกอบ tarp นะครับ <laughs> สัตว์บอกงานเข้า อันนี้คือเต็นท์ของพวกเรานะครับ อันนี้เรากลุ่มเพื่อนซีนะครับผม เพื่อนซีพาชิวแต่ดูแล้วงานนี้ไม่น่าจะชิวเท่าไหร่ <laughs> ดูหน้าตาแต่ละคนเฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวผมจะพามาดู อ่า เขาเรียกว่าอะไรใครที่จะมากางเต็นท์ที่นี่นะครับเขาจะมีจุดบริการอะไรบ้างนะครับทุกคนค่ากางเต็นท์ต่อหัวนะครับคิดเป็นคนนะครับคนละร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคน ที่นี่เขามีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะ เช่าเต็นท์สองร้อยนะครับ ค่าเต็นท์นะสองร้อยส่วนคนก็คิดร้อยห้าสิบเหมือนเดิม มีเตานะครับมีเตาให้ให้ยืมเหล็กปิ้งมีให้ยืมนะครับผม วันนี้เรามี นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์เหมือนกับเราเลยมีรถบ้านมาด้วยนี่อ่ะ อันนี้ครับ เบอร์ติดต่อลานกางเต็นท์นะทุกคนถ้าใครอยากจะมากางเต็นท์ที่นี่นะนี่นะครับ อ่า อ๋อเบอร์บนเหรอครับ ให้โทรเบอร์บนนะ โอเคนะครับนี่ทุกคนเบอร์บนนะครับโทรมาจองได้นะครับผม งดใช้เสียงหลังสี่ทุ่ม อ๋อโอเคครับผมจ่ายตังค์หน้างานเลยใช่ไหมมาจ่ายตังค์ที่นี่เลยใช่ไหมอ่าอันนี้จะมีหมูกระทะให้สั่งตรงนี้เลยใช่ไหมครับ นี่ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงว่าจะอดนะครับมี มีหมูกระทะมีเนื้อ อ่ามีราคาบอกด้วยครับเซตเล็กเซตใหญ่นะครับ ลุงเตาอยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้นี่ไงครับเพื่อนๆมีเตา อันนี้เราสามารถมาเอาไปได้เลยนะเราสามารถย่างของได้ด้วยนะใครซื้อเนื้อซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกมาก็ เอาไปได้เลย อันนี้ห้องน้ำนะครับทุกคน อ๋อสุขา ห้าบาทนะครับอาบน้ำสิบบาท อ่า อ๋อห้องน้ำเสียตังค์ถ้าเราจะเข้าห้องน้ำเอ้ย ฟรีเหรอกางเต็นท์เข้าฟรีอ๋อ สำหรับ ถ้าเรามากางเต็นท์นะครับเข้าฟรีนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะทุกคนนี่เขามีป้ายบอกนะครับ นี่ห้องน้ำห้องน้ำสะอาดครับทุกคน เออใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าโอเคเลยอ่าห้องน้ำ โอเค ก็บรรยากาศที่เพื่อนๆเห็นไปนะครับผมก็นี่แหละครับจุดกางเต็นท์ของที่นี่นะครับทุกคนก็ ใครที่จะมากางเต็นท์นะครับมากันดูมากันดู ผมบอกเลยว่าไม่มีเหนื่อยครับไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยสบายสบายครับ สาธุ ไม่เหนื่อยครับสบายสบายกางเต็นท์ริมทะเลครั้งแรกของพวกเราเลยนะเพื่อนซีพาชิวนะครับทุกคนแต่ การที่จะมากางเต็นท์ที่ทะเลนี่ผมรู้สึกว่าลมมันแรงนะลมมันแรงกว่าไปกางเต็นท์บนที่ภูเขาอะไรพวกเนี้ย เต็นท์จะต้องผูกให้แน่นนะครับไม่งั้นลมพัดปลิวนะ ที่สำคัญนะครับกางเต็นท์ตรงเนี้ย เราจะได้เที่ยวสองที่เลยนะคือจุดชมวิวเนินนางพญานะครับแล้วก็เจดีย์กลางน้ำนะทุกคนจุดชมวิวเนินนางพญาอยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับ ส่วนเจดีย์อยู่ข้างหลังครับเดินไปก็ได้สองร้อยเมตรถึงเลยอ่ามากางเต็นท์ตรงนี้ได้เที่ยวสองที่นะครับได้เช็คอินสองที่เลยนะครับ ก่อนจะมากางเต็นท์เราก็ไปถ่ายรูปบนนู้นก่อนก็ได้จุดจุดอ่าจุดชมวิวนะครับผม นี่ครับสามารถตกปลาได้นะทุกคนมีโขดหินให้ถ่ายรูปด้วยอ่า ที่นี่เขาจะมีโต๊ะให้เรานั่งเลยนะทุกคนมีเก้าอี้พร้อม ครับและนี่คือจุด จุดชมวิวเนินนางพญานะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู หน้าตาเป็นยังไงนะครับบรรยากาศเป็นยังไงเหมาะกับการถ่ายรูปมากแค่ไหนนะไปดูกัน ดำอ่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะเห็นไหม อ่าเราเดินขึ้นไปนะครับเป็นเนินนะครับเขาเรียกเนินนางพญานะ ตรงนี้ผมว่ามันจะเป็นจะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งแล้วกันที่ เวลาเรามากางเต็นท์ตรงนี้นะเราก็จะได้เที่ยวจุดเนินเนินนางพญานะครับตรงนี้ด้วยนะข้างบนเฮ้ยผมเห็นอะไรแปลกๆว่ะ ไปดูดูอ๋อรู้แล้วรู้แล้วอะไรตามมาตามมา อ๋อตรงนี้ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับสังเกตไหมเหมือนเหมือนเอ่อ เหมาะกับคู่รักนะเวลาเขามาเขาจะมาคล้องกุญแจเหมือนในหนังซีรีส์อะไรวะ ซีรีส์เกาหลี นะครับผมแล้ว
ครับ
ถ้าใครอยากจะรู้ประวัติของที่นี่นะครับก็มาอ่านมาอ่านตรงนี้ได้นะ นี่นะครับเพื่อนๆเขามาอ่านประวัติเขาจะบอก
บอกอะไรวะเนี่ย
ตรงนี้เขาจะบอกประวัติของจุดชมวิวเนินนางพญานะครับเพื่อนๆอ่านออกไหมจริงๆคนมีบุญเท่านั้นนะครับที่จะมองเห็นตัวหนังสือพวกนี้นะทุกคน ผมเหมาะ ผมจะบอกว่าตรงเนี้ยเหมาะกับคู่รักดีกว่าเนาะ ใครที่เป็นแฟนกันนะครับมาคล้องกุญแจนะ แต่เลือกให้ดีนะ เลือกให้ดีนะ <laughs> ของเสร็จถ้าเลิกกันแล้วมันต้องมาตัดออกอีกนะ แสดงว่าไม่ค่อยมีคนมาคล้องเลยดิ ไม่ค่อยมีคนมาคล้องแล้ว
อืม
แสดงว่าคล้องคล้องไปแล้วแม่งไปเลิกกัน
สนิมขึ้นเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นจะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับตรงนี้เหมาะ จะมีสองจุดนะที่ผมมองตรงนี้กับตรงนั้นเห็นไหมตรงนี้กับตรงนั้นที่ที่เขาถ่ายรูป อ่านี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ
เนี่ยตรงนี้มันจะเห็น
นั่น นั่นคือจุดกางเต็นท์นะครับจุดกางเต็นท์ที่เราจะไปกันเห็นไหมครับอยู่ใกล้ๆกันเลยทุกคนถ้าทุกคนมากางเต็นท์ตรงนี้ทุกคนก็ได้มาเที่ยวจุดชมวิวเนินนางพญาด้วยนะ แล้วจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับจะเป็นเจดีย์กลางน้ำเดี๋ยวผมพาไปดูเหมือนกันอ่าเห็นไหม มากางเต็นท์ตรงนี้ได้เช็คอินสามจุดเลยได้เที่ยวสามจุดเลยนะถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม อ่าตรงนี้จะมองเห็นทะเลใช่ไหมใช่ไหมตรงนี้มองเห็นทะเลอีกจุดหนึ่งนี่ตรงนี้สวยวิวตรงนี้สวยวิวตรงนี้สวยเพื่อน อย่าลืมอ่านประวัติด้วยนะครับ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้อยู่ อ่าตรงนี้เรา ตรงนี้เราเวลาเราถ่ายรูปเราจะได้วิวถนนนะตรงนี้เวลาเราถ่ายรูปเราจะได้วิวถนนตรงนี้โอเคโอเคอยู่นะจุดตรงนี้ มึงลองไปยืนบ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 นเก้าอี้ดิอ่าเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้จะเป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปเยอะที่สุดเลยครับ อ่า เอาหลีกหลีกหลีกท้ายเขาถ่ายรูปหน่อย
ครับครับ
เป็นไงกันบ้างครับจุดชมวิวเนินนางพญานะครับจุดจุดแรกที่ผมพามาดูนะ เดี๋ยวเราจะไปจุดกางเต็นท์กันต่อเลยเนาะเฮ้ยไปไปไปเจดีย์กลางน้ำดีกว่าไป ว่าไงเพื่อนอ๋อเดี๋ยวผมจะมาแนะนำรู้จักพี่จองนะครับพี่จอง
ครับผมจองจอยครับ
จองอะไรวะ
จองจอย เออ
เอามึงอ่านประวัติดิมึงอ่านประวัติของที่นี่ดิ อ่านออกไหม อ่านว่าอะไร
ชัยไปหลังปั๊ม เพื่อหาน้องโบ
โอ้พอพอไม่ต้องอ่านแล้ว
ไป ไปอ่ะ
ถ่ายรูปยังอาสาม นี่ มาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเจดีย์กลางน้ำกัน นะมีป้ายด้วย อ่า เขาก็จะมีสะพานให้เราเดินด้วยนะ ถ่ายรูปออกมาสวยนะตรงเนี้ย ตรงนี้เพื่อนๆก็จะได้มาเที่ยว จุดตรงนี้ด้วยอีกที่อีกที่หนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือเจดีย์กลางน้ำนะครับทุกคนตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนู้นเป็นมันคืออะไร อ๋อ นี่ครับทุกคน เขาจะมีประวัติบอกนะ ประวัติของที่นี่นะครับ สะพานไม้แห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อ ยี่สิบหก ตุลามาอ่านเอาเนาะ ผมขี้เกียจอ่านเนาะมันยาวแต่แต่รู้ว่าที่เขาสร้างก็คือเพื่อเป็นที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของชาวประมงที่นี่นะเป็นที่ กราบไหว้บูชาของเขานะครับ อันนี้เขาเรียกรูปปั้นอะไรวะ รู้จักไหม
อ่าน
อ่า
อ่านดูอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรถ้าเรามาเราก็มากราบไหว้บูชาเออนั่นแหละปู่ฤาษีนั่นแหละครับนั่นเห็นไหมครับไกลๆอยู่นู่นคือเจดีย์กลางน้ำนะครับที่เขาสร้างเอาไว้นะเราจะมาได้สุดแค่ตรงนี้นะเราก็มาไหว้มากราบไหว้บูชาเหมือนเรามาเที่ยวเราก็มาขอ
ฤาษี
ขอขอเขาเออเอาเป็นสิริมงคลแก่เรานะครับ น่าจะน่าจะท่านน่าจะชอบไก่นะดูดิ นี่มีบทสวดมนต์ด้วยนะครับ แล้วถ่ายรูปสวยตรงนี้ถ่ายรูปได้อีกจุดหนึ่งนะ โอ้เขาเอาเจดีย์ไปไว้ตรงนู้นได้ยังไงวะ ใช้เรือไปนะ เนี่ยตรงนี้เราก็ยืนถ่ายรูปได้ตรงนี้ โอเคโอเคนะใช้ได้ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ ที่มาเช็คอินนะครับมาถ่ายรูปเอาเอาไว้ลง story เอาไว้ลงเฟซส่วนตัวนะครับเผื่อใครชอบทำคลิปอะไรก็มาทำได้ตรงนี้ เป็นมุมอีกมุมหนึ่งสวยของของที่แล้วกันอ่าที่ผมพามาดูนะครับทุกคน คนที่ คนที่ตีหม้อเก่งขนาดนี้เป็นของคุณนะคะ คนที่ตีหม้อเก่งขนาดนี้เป็นของคุณนะคะ